พระอาทิตย์ชิงดวงเออ เออ เออ พระจันทร์เด่น ดาวกระเด็น ไกล เดือน เ ดาราดับ หิ่งห้อยพรอยพราย ไหว ระยับ แมลงทับ ท่อง เที่ยว สะเทือน ดง นายชาญ ปากา ยีระ เจ้า ช่อ สละ ขอ งเรียมนี่ เอ่ยเอ่ยดอกเอ่ย ดอกจิก เห็นใจ เจ้า จะพลิก เสียแล้วนี่ เอ่ย เอ่ ย นา เจ้า เอ่ย ง เตะโกกกะมง นายนายโกกกะมงยานรักเจ้าซอย สังวาน ของพี่นี่เอ่ย เจ้ากลับ มาเชยพี่น้อยรา นายสาขมามอดเอ่ยเอ่ยดอกเอ่ย ดอกสลิด เจ้าคู่ชีวิต ของเรียมนี่เอ่ย เอวกลมผมงอนเอ่ยที่รักมาก่อนใครใคร รูปร่างก็คม สันฟันเจ้า ก็ดำคลับ พี่ขอต้อง ขอจับ สักหน่อย รา นายสาขมามอดเอ่ยเอ่ยดอกเอ่ย ดอกกันนิกาดุริยประณีตขอลาโอกาสหน้าพบกันเอ่ย